สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้แม่ต้องจะมาทำวุ้นกะทิ เราจะใช้ อันเนี้ยละลายก่อนผงวุ้น ผงวุ้นนะคะ แม่ต้องจะละลายกับน้ำก่อน วุ้นใช้กับ1ช้อนโต๊ะ กับอีก2ช้อนชาเนาะอ่ะช้อนชาอยู่ไหน ช้อนชาอยู่นี่ มาคนก่อน คนให้ละลายอ่ะ คนให้น้ำละลาย เริ่มตั้งไฟแล้วนะคะ ตอนที่เราตั้งไฟอ่ะต้องคนตลอด 270 กรัมไหม
เทครั้งเดียวปึ้ง270เลย
270นะคือไม่ถูกต้องนะคะ มาเริ่มใส่น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทราย
เดือดมาก
โอ้ยนี่นะคะ พอเดือดแล้วเราปิดเลย ปิดไฟเลยนะคะ อันนี้เป็นสีเขียวนะคะ ใส่สีเขียวลงไปนะคะ เราจะเทใส่พิมพ์
ครึ่งหนึ่งใช่ไหม
อยู่ชั้นล่างด้วยซ้ำเพราะว่า อันเนี้ย
เนี่ย
มีเขียวก็ต้องมีแดง เห็นปะ
มา นะคะ นี่จองกุหลาบแดงแหละ
เธอจะเอาแต่กุหลาบแดงเหรอ
ใช่
200 มิลลิลิตรนะคะทุกคน
พอดีนะคะ สองอันนั้น150นะแม่
200
นี่เอาดูจากฝั่งนี้ใช่ไหม
ใช่ โอเคปะ
อันนี้แม่ไม่ต้องเติมกะทิ200 มิลลิลิตรนะคะนี้
เอาแข็งตัวก่อนแล้วที่จะเทชั้น
ประมาณกี่นาทีอันนี้ถึงจะถึงตัว
ประมาณ5 นาที10 นาที แต่เราทำอันนี้ไว้ก่อนได้เลยเพราะว่าปิดก่อนนะคะปิดไฟ
อันนี้เดือดแล้วใช่ไหม
เดือดแล้วไม่ต้องปิดก่อนนะคะซึ่ง
ปิดแล้วนี่นี่นี่
ปิดก่อนเลย
อุ๊ย เอาจริงหอมมากหอมออกมาข้างนอกอ่ะมา
มาจ้าเรามาดูกันนะจ้าว่าเรา หยอดหน้ากะทิกันได้หรือยังเนาะ มันน่าจะได้แล้วว่าเราจะลองดู
ชีกำลังจะหยอดแล้วนะคะนี่
นี่เห็นป่ะได้แล้ว
อุ๊ย ฉันจองอันนั้นละ จองอันนั้นด้วย
วุ้นกะทิของฉันเสร็จแล้วมาแกะกัน
อันนี้เสร็จแล้วเหรอ โอ้โห
ซึ่งมันได้ที่แล้วว่าแบบนี้
อุ๊ยน่ากินมากเลยนะ อุ้ยหัวใจฉันจอง
อันนี้นี่กุหลาบกุหลาบมา
กุหลาบกุหลาบเราเดินปะ
ไม่รู้ว่ามันเป็นกุหลาบหรือเปล่านะลองสิ ว้า
ว้าว
ว
เยลลี่มากเหมือนเยลลี่นะ เหมือนเยลลี่เมืองสุรินทร์อะ
เปิดไหม
เหมือน
อ่ะอันนี้
นี่แกะออกมาจากพิมพ์นะคะนี่
อีกดอก อ่ะอีกดอก สีอะไร